ครับ
ครับผม
สวัสดีครับพวกเรามาจาก Two Worlds ครับผม
ครับผม
ครับ ก็โอ้ถ้าพูดถึง Two Worlds นะก็สัปดาห์นี้นะครับผมวันพฤหัสนี้ก็จะเข้าถึง EP สุดท้ายแล้วนะครับ
ครับ
ก็ โอ้เร็วมากๆครับ
ไม่อยากให้มาเลย
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็พวกเราเองวันนี้ก็ happy มาก ๆ ครับผมที่ได้มาร่วมงาน KAZZ Award
Yes ใช่ครับ
ครั้งที่ 18 ในปีนี้นะครับผมก็แบบโหคนเยอะมากเลยเหมือนเดิมเลยจัดงานสวยงามมากครับ
ครับ
ครับ
เห็นพี่ๆบอกมาปีแรกเลย
มาปีแรกครับใช่เป็นไงบ้าง
ตัวผมก็มาปีแรกที่มางาน KAZZ นี้ครับ ก็ตื่นเต้นมากครับพี่แล้วก็แบบว่าทำตัวไม่ถูกเหมือนกัน
ครับ
อย่างมีคนถามว่าเรื่องชุดด้วยอะไรหลายอย่างครับ ก็แบบเขินเลย
ชุด
ครับผม
พี่ผมสวยนะวันนี้แบบ
เออ
ครับผม ก็ทำตัวไม่ถูกตื่นเต้นมากครับงานใหญ่มาก แล้วก็ยินดีกับ KAZZ ด้วยครับ
อ๋อโอ้ยผมบอกครับว่ามั่นใจได้เลยครับผมเราดูดีอยู่แล้ว
โอ้ยโอ้ย
ครับ
มั่นใจได้เลยครับ
ครับ
ตื่นเต้นครับยิ่งถ้าเป็นผมยิ่งตื่นเต้นกว่าคนอื่นเลย
ใช่ใช่คนเยอะมากด้วยงานคนเยอะมากด้วยครับใช่ใช่ตื่นเต้น
เดี๋ยวเราอวยพร KAZZ กันนิดนึงดีกว่าค่ะ
ครับก็วันนี้นะ
ได้ครับ
ครับ
KAZZ ครบรอบ 28 ปี 18 ปีนะครับผมก็ แสดงความยินดีด้วยนะครับผมแล้วก็ขอให้เป็นสื่อบันเทิงเนอะอยู่คู่กับวงการบันเทิงไทยไป
ครับ
ไปนานๆเลยครับ
อีกนานๆเลยนะครับผมครับ
ก็ขอให้เป็นสื่อที่คอยผลิตคอนเทนต์สนุกคอนเทนต์สร้างสรรค์ไปดีๆแบบนี้ไปอีกเรื่อยๆเลย
ดีๆแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ แล้วก็ขอให้
ใช่
KAZZ อยู่กับพวกเราไปอีกนานๆๆๆเลยเนาะ
ใช
ครับ
่ครับ
ใช่
ตัวของเราเนาะเดี๋ยวเรามี แฟนๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างเตรียมความพิเศษอะไรบ้าง
โอ
ครับผ้มในวันที่ 16 นี้นะครับผม Two Worlds เราจะจัดงาน
ครับ
Final EP เนอะที่สยามพารากอนนะครับผมสยามภาวลัยเนอะก็
ครับ
มีโชว์พิเศษจากพวกเราแน่นอนครับผม
ครับ
ครับ
แล้วก็
แล้วยังมีเซอร์ไพรส์พิเศษอีกเยอะแยะเลยแน่นอนครับ
แน่นอนพี่
บอก
อย่างเช่น
เออ
ได้ไหมบอกได้ไหม
อย่างเช่นอย่างเช่น
บอกไม่ได้บอกไม่ได้เลย
บอกได้ไหม
โอเค
บอกไม่ได้จริงๆครับ
จริง
บอก
ทุกคน
ๆใช
ไม่ได้
่
คนละหนึ่งคำ
หุย
หนึ่งคำห้ามเกินนี้เดี๋ยวจับได้
อึ้ง
แซ่บ
เอา
อ่ะ
เอา
เอาไอ้แซ่บไปแล้วอ่ะ
ใหม่
ต้องใหม่สิ ครั้งแรก
มันไม่ครับ มันคือความใหม่ของที่อาจจะไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อน
อ่ะครับคุณนัทฮะ อ่ะอึ้งอ่ะ
อึ้งเลยผมอะครับ
อิ่ม
ก็คือกินข้าวด้วย
ใช่ครับเต็มอิ่มกับความรู้สึกใช่ครับ
เอาทึ่งแล้วกันครับ
อ่า
ใช
ครับ
่
ครับ
ครับ
ใช่ครับใช่ครับเรา
แน่นอนครับ
เหลืออยู่บ้างไหมคะ
อะไรนะครับ
บัตรยังมีอยู่บ้างไหม
ยังมีอยู่นิดหน่อยนะครับ
อ๋อ
เอา
มีอยู่แต่เหลือ่น้อยแล้วครับก็
ผมใช ใช่
ใครที่ยังไม่มีแล้วอยากมาก็อยากให้รีบกดกันได้นะครับทาง Ticketmelon
เก็ตเมลอนนะครับ
ใช่ครับใช่ครับอยากให้มาดู EP สุดท้ายไปพร้อมๆกับพวกเราครับ
ใช่
แล้วก็อีกนิดนึงได้ไหมฮะคนที่ยังไม่เคยดูนะฮะก็สามารถดูได้ไปเก็บได้เลย
อ่า
EP 1ถึง EP นะครับที่ iQIYI เท่านั้นแอปพลิเคชันหรือว่า iq.com ก็ได้ครับ อยากให้ไปเก็บรายละเอียดกัน แล้วก็มาดูพร้อมกันวันที่ 16 ครับ
เราดู 2 วันทันไหมใครที่ยังไม่เคยดู
ครับ
ทันครับทันครับทันครับ
ทันโอ้ยรวบเลย 2 วันทันอยู่แล้วครับ
ผมว่าถ้าได้ดูแล้วติดแน่นอน
เพราะว่าไม่สามารถติดได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่ว่าใครที่ดูไม่ทันจริงๆ ไม่เป็นไร มาดู EP จบแล้วค่อยกลับไปย้อนดู
ก็ได
ได้
เหมือนกั้
ให้ความรู้สึกเหมือนดูหนังไงเพราะเราดูกันในโรงสยามภาวลัยด้วย
น เอ่อ่
เออ ใช
มันจะมีอะไรที่แบบเฮ้ยแฟนๆเขาไปเดากันมาแล้วเราแบบต้องไปดูมีใครตรงบ้างไหม
ผมว่าเดาไม่ยากไอ้เดาไม่ได้เดาไม่ได้เดาไม่ได้
อุ๊ยยัง
เพราะว่าผมรู้สึกมันมีความพลิกล็อกไปเรื่อยๆครับ มีหลายพลิกเลยฮะก็อยากจะให้รอดูครับ
อ๋อใช่ อันนี้จริง ครับผม
สุดท้ายเลยค่ะที่โชว์ท่าคนที่จะเสียใจที่ไม่ได้ไปดูวันนั้นหน่อย
ท่าเหรอ
ทีละคนเหรอ
ขอท่าหน่อยดิว่าเขาจะทำท่าถ้าคนที่ไม่ได้ไปดูมันจะเสียใจขนาด
โอเค โอเค พร้อมกันเลยไหมพร้อมกันเลยพร้อมกันเลย
ได้
ครับ
หนึ่งสองสาม เพราะว่าเราจะร้องไห้นะครับผมเพราะว่าอยากเสียดายที่ไม่ได้ไปดูวันนั้นอะไรอย่างงี้ฮะ
ใช่มันจะพลาด
ไม่น่าพลาดเลยแบบทำไมไม่กดวะถ้าแบบรู้อย่างนี้กดดีกว่า
อะไรที่ดีๆไปเลยบอกเลย
ใช่
ครับ
ใช่ครับ
ไม่งั้นเสียใจไปตลอดชีวิตเลยนะ
พลาดไม่ได้
ขายเก่งขนาดนี้ต้องมาแล้วแหละครับ
หา
ครับผม
ใช่ครับครับ
ครับผม
ครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณ
คร
ขอบคุณ
มากครับ
ับ
ครับขอบคุณครับ